เคารพธงชาติ ทั้งหมดอัน ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ทะลงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ครับครับ
ตรงหน้าระวังวัตยาฮัก มือลง
ทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณนักปกครองตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ซึ่งการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย
ฮัก มือลง
คณะกรรมการหมู่บ้าน ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรก เมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก แปดตรีแห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เล็งเห็นประโยชน์และความสำคัญของการมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ทำหน้าที่บูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความตระหนัก ให้ทั้งคณะกรรมการหมู่บ้านประชาชนทั่วไป
จะเห็นว่าคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับที่ นำโดย ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน พัฒนาหมู่บ้านนะครับ ซึ่งนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ที่ดีของพี่น้องประชาชนนะครับ ของการพัฒนานะครับ เราจะเห็นว่างานนโยบายหรือว่างานตามภารกิจหน้าที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งหน้าที่อย่างหนึ่งของคณะกรรมการหมู่บ้านก็คือการจัดทำแผนพัฒนาเพื่อที่จะส่งต่อแผนเหล่านี้ไปยังแผนพัฒนาของ ที่เราต้องทำก็คือแผนงานโครงการนะครับ เพื่อที่
ห้าสิบบาทนี่ล่ะ คันเอาสองกระถางกันลดให้เหลือร้อยหนึ่ง
สตรอเบอรี่ แม่อยู่กับเรื่องขมิ้นเนาะแต่มันก็ออกสีสูงไปแน่
คนบ่ได้พาวเด้อครับ คนบ่ได้พาวก็ว่าแน่ติเนาะ แล้วว่ามันพาวมันพาวมันพาวก็ไป
วันนี้นะครับก็ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับของแต่ละตำบลก็จะมีการจัดนิทรรศการผลการดำเนินงานนะครับของคณะกรรมการหมู่บ้านในรอบปีที่ผ่านมา รวมถึงการนำสินค้าโอท็อปหรือว่าสินค้าที่กลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพต่างๆ รวมถึง โคกหนองนาโมเดลนะครับได้มา จำหน่ายนะครับในราคาถูกนะครับ แล้วก็วันนี้ทาง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร่วมกับห้างบิ๊กซีนะครับได้นำสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับในราคาโรงงานนะครับหรือว่าราคาประหยัดมาให้กับ ทางพี่น้องประชาชนนะครับ กำนันนะครับ ทั้ง ห้าตำบล นะครับรวมถึง คณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับทุกท่านจะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนที่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ
น้ำที่พะโล้